ของพื้นที่ภาคใต้ตอนบนและของ
ของประเทศเพราะว่า แดน ฝ่ายปกครองทหารพื้นที่เรา แม้จะมีการแพร่ระบาดมากอยู่ เรื่องของการ ประชุมวันที่ 29 พฤษภาคมนี้เราได้รับหนังสือยัง เรามีพื้นที่เป้าหมายยัง สบนะมีเรียบร้อยนะ ทางการพัฒนาศักยภาพของสถานเรียบร้อยยังมีอย่างไรเป็นไงบ้างเชิญครับในการสนับสนุนดำเนินการในการโดยเฉพาะมุ่งเน้นเรื่องครอบครัว 25 จังหวัดเป้าหมาย จังหวัด หรือเราเปลี่ยนผู้การเปลี่ยนรองทหารดีนะครับเรื่องรายงานผล รายงานแผน
ดำเนินงานด้านการป้องกันยาเสพติดนะครับ ในส่วนของ
ริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการจำนวน 100 ครั้ง ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผู้ประกอบการพร้อมปฏิบัติตามกฎหมาย และแนวทางปฏิบัติที่เจ้าหน้าที่ได้แนะนำ ทั้งนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กในการแสวงหาประโยชน์ ซึ่งขัดต่อการเจริญปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอ บูรณาการ
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดการไปตรวจทั้งฝ่ายปกครองตำรวจปมชหน่วยที่เกี่ยวข้อง
ขณะนี้ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้สั่งการให้การสอนโรงเรียนระบบครูตำรวจแดงให้เสร็จสิ้นภายในวันที่หลังจากโรงเรียนเปิดภาคการศึกษาเมื่อ วันที่ 16 ที่ผ่านภาคการศึกษา 2/66 ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค
ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์